รัฐบาลของลุงตู่เนี่ยเป็นการประกันรายได้ของเกษตรกร
แค่เกษตรกรที่ปลูกพืช5อย่างเท่านั้นเองนะข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดยางพาราและปาล์ม
5อย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเท่ารายงานตัวนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของประเทศไทยมั่งคั่งยั่งยืนจริงหรือ
ซึ่งทีไรเขาบอกว่าไอการประกันรายได้ของเกษตรกรเนี่ยนะครับมันจะเป็นข้อดี
ครับ
ที่ทำให้เกิดการทุจริตกันค่อนข้างจะน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ผลมันจะตกแก่เกษตรกรจริงๆและรัฐบาลเองก็ไม่จำเป็นต้องไปควักเงินมากมายมหาศาลในการที่จะไปประกันสินค้า
เกษตรกรครับ
ราคาสินค้าเกษตรคือไม่ได้ไปแทรกแซงราคาสินค้าว่างั้นนะ
โครงการหนึ่งคือสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการทำนา
ใช่
นะครับที่เขาหยิบมานะในเรื่องของเกษตรนะซึ่ง2อันนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยใช้เงิน 158,626 ล้านบาท
กับ
ก็สมควรใช้
นะ
ก็ไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อย
ไม่น้อยแต่ควรใช้
ก็ไม่น้อยก็ใช้ไงก็โอเค
เพราะเกษตรกรคือคนส่วนใหญ่ของประเทศและขับเคลื่อนบ้านเราได้นะครับเศรษฐกิจของพวกนี้ได้มาเนี่ยถ้าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไปได้แรงได้กับเจ้าของอุตสาหกรรมแต่เนี่ยได้ไปที่เกษตรกรเลยซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่ของประเทศ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ประชาชนส่วนใหญ่อยู่ในภาคเกษตร
ด้านภาคเกษตรครับ
ครับ
ครับ
แต่ทีไอเขาสรุปมาว่าแม้ทั้งสองโครงการนี้จะดีนะแต่ปัญหาในเรื่องของการ
ครับ
register ขึ้นทะเบียนมัน
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
สับสน
ใช่
ใช่
นะเพราะมันเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะเพราะฐานข้อมูลของคุณมัน
อ่า ใช่ใช่ใช่
มันยังไม่สมบูรณ์นะยังไม่สมบูรณ์
เขาไม่รู้นี่ว่าลุงดำทำนาหรือปลูกมันสำปะหลัง
ใช่
แต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วล่ะ
ใช่ไหม ถ้าลุงดำอยากจะได้การประกันรายได้ก็ต้องไป register ทีนี้เราก็ไม่รู้อีกกระบวนการ register ทำยังไง
ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวนี้ก็มีเกษตรกรเกษตรอำเภอเกษตรกรอะไรพวกนี้มันนั่งไปทำแต่ทีนี้เนี่ยผมยังมองอยู่ว่า
นะ เข้าใจ
ไอ้เรื่องโครงการพวกนี้ มันเป็นความสำคัญในการที่จะทำให้เศรษฐกิจภาคประชาชนเนี่ย
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขาใช้บัญชีธกสเนี่ยธกสเนี่ยต้องยอมรับว่าธกสเนี่ยเป็นหน่วยงานภาครัฐกึ่งภาครัฐนี่นะ
ภาครัฐที่เข้าใกล้
ที่เข้าถึงประชาชนเข้าถึงเกษตรกรมากที่สุด
มากที่สุด
บอกพูดถึงธกสเนี่ยนะประเด็นก็คือว่าฐานข้อมูลของเกษตรกรเนี่ยตอนนี้ ใหญ่ที่สุดก็คือ
คือธกส
ธกส.อยู่ที่ธกส.แต่ประเด็นปัญหาว่าถ้านะฮะเกษตรกรท่านใดไม่ได้ไปกู้เงินกับธกส.มูล
ตสถูก ไป
ก็ต้องไปจดทะเบียนที่ธกส
อยู่นี่ ก็ไม่รู้นะฮะนั่นแหละก็ต้องไปดำเนิน
ว่าได้เปล่า
ครับ
การอย่างนั้นเพื่อสร้างฐานข้อมูลที่ธกส.ประเด็นเพื่อชัดลงไปนะโครงการนี้นะฮะที่อาจารย์บอกว่า 115,000 ล้านเนี่ย
ครับ
มันเงินนอกงบประมาณ
ครับ
เงินนอกประมาณ
พอเงินนอกงบประมาณเนี่ยก็คือมันไม่ปรากฏเป็นหนี้สาธารณะไงเนี่ยที่ TI เขาชี้มา
ใช่
นี่เป็นเงินนอกงบประมาณ
นี่เป็นวิธีการของรัฐนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้หนี้ต่อ GDP มันสูง ก็เลยไม่
เพดานหนี้จะได้ไม่ถึงไม่ชน
เลยไปใช้เงินของธกสแต่ว่ารัฐบาลเป็นหนี้นะ
เออ แต่รัฐบาลเป็นนี่ไง
เพราะไปค้ำประกันหนี้ไว้ก็ต้องเป็นหนี้
ใช่
แต่
เออ
ที่ดีที่สุดเนี่ยจุดแข็งที่ TDRI ชี้ไว้เนี่ย
ครับ
ก็คือว่าไม่รั่วไหล
ครับ
เออ
พอไม่ผ่านขั้นตอนไม่ผ่านคนแจกอันนี้หัก5 บาท10
อ่า
บาทเข้ากระเป๋าแล้ว
คือที่ไม่รั่วไหลเนี่ยเพราะว่าเกษตรกรไปชนตรงกับ
ธกส.
ธนาคาร
โอนเข้าบัญชีเลยนะครับ
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็พ่วงไปกับไอ้เรื่องของโครงการที่2ที่อาจารย์ว่าของผลิตภาพ
ครับ
ทางด้านการเกษตรนะฮะก็
ครับ
อันนี้สำคัญ
ใช่
เออ
ประสิทธิภาพในการเกษตรลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิตอะไรพวก
ครับ
ใช่ใช่
นี้นะ
ครับครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้เราโดนหลายประเทศแซงไปแล้ว
อืม
ผมว่าไอ้เนี่ยที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าการจัดทำระบบแผนที่เกษตรเนี่ยไอ้นี่ดิจิทัลเข้ามาใช้เลย
ใช่ใช่
อืมอืม
นะครับมันจะให้ประโยชน์กับ ทุกส่วนเลยทั้งเกษตรกรนะครับทั้งธกส ทั้งหน่วยงานของรัฐเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณรู้เลยว่าแผนที่การเกษตรเนี่ยนะแผนที่ที่ดินตรงนี้ปลูกพืชอะไรผลผลิตเป็นยังไงนะครับมันตกต่ำมันดีขึ้นยังไงนะฮะหรือว่าถึงขั้นว่าเฮ้ยอย่าทำแล้วตรงนี้ทำนาอย่าไปทำเราไปทำอย่างอื่นแทนอะไรเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ต้องหมุนเวียนบ้างนะ
ครับอันนี้ผมว่าอันนี้ดีเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าจำยอดการเข้าไปดูข้อมูลมันน้อยประเด็นมันก็คือต้องคุณต้องมาค้นคว้าว่าทำไมน้อยถูกไหมครับหนึ่งเนี่ยถามว่าการเข้าถึงของเกษตรกรต่อข้อมูลนี้มันยากเนาะยากลำบากมากน้อยแค่ไหน
คือผมเห็นด้วยกับอาจารย์เนี่ยนะครับว่าไอโครงการที่เขาตั้งขึ้นมาเมื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Young Smart Farmer ก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาแปลงใหญ่ก็ดี
ครับครับ
เป็นนโยบายที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอแผนที่การเกษตร
อืม ครับครับ
หรือเรื่องของการส่งเสริมไอพันธุ์ข้าวในพื้นที่ลุ่มพื้นที่นุ่มเนี่ยทุกอย่างดีหมดนะเพราะมันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพแต่ปัญหาคือเท่าที่ดูในข้อมูลของ TDRI เนี่ย
ครับ
มันเป็นปัญหาในเชิงปฏิบัติตัวอย่างเช่นนะฮะ Young Smart Farmer เนี่ยคือมันได้แค่เท่าไหร่
18,000
เดือน8
18,000 กว่าราย
นั่นดิ
เกษตรกรทั่วประเทศได้แค่นี้
มันไม่
แต่พี่เข้าไปดูใน TikTok เด็กรุ่นใหม่
อืม
มันไม่เห็นต้องเข้าไอ้ Young Smart Farmer เลย
ใช่ใช่
มันไปพัฒนารถไถ เอง
ทำเองได้หมด
ทำเองได้หมด
ทำเองเนาะ เดี๋ยวนี้เกษตรกรเราช่วยตัวเองเยอะนะ
ไปซื้อโดรนมาหว่าน
เนี่ย ใช่ใช่รถหว่านข้าวรถ
เม็ด เออเออ
ดำข้าวรถอะไรแค่รถไถเล็กๆเนี่ยนะเด็กมันพัฒนาได้แต่เหล่านี้ถูก
เออเออ ครับครับ ครับ
register ใน Young Smart Farmer ป่ะไอเกษตรกรแปลงใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ดีมากนะ
อืม
เกษตรกรแปลงใหญ่ผมไป ร่วมทำงานกับกรมประมง
ครับ
นะฮะปลาสลิดเนี่ยที่แปดริ้ว
อืมอืม
ฉะเชิงเทราเขารวมมาเป็นนาแปลงใหญ่ให้เขาต่อรองราคาได้
ครับ อืม ใช่
เขาสร้างไอ้ผลิตภาพที่ดีได้มาตรฐานส่งออกโน่นนี่นั่นอะไรได้แต่คำถามก็คือว่าคนที่ปลูกข้าวอยู่แถวนะอุทัยถ้ารวมกันนาแปลงใหญ่แล้ว
อืม ได้อืม ครับ ครับครับ อืม
นั่นเป็นไง
ใช่
ปรากฏว่า รายงานนี้ก็คือ
TDI ยังบอกว่าข้อเสียที่เกษตรกรบางกลุ่มไปใช้
ไม่ใช้ไม่ได้นำเครื่องจักรไปใช้
นำเครื่องจักรขนาดไม่ได้ใช้อะไร
เขางงว่าไปใช้ยังไงอันที่หนึ่งอันที่สองต้นทุนการใช้เนี่ยใครรับผิดชอบ
ใช่ใช่
มันแบ่งกันใช้กันยังไงก็ไม่รู้ค่าน้ำมันใครออกโน่น
เออ ก็นั่นน้ำมันเนี่ยจะทำยังไงเครื่องมันเสียแล้วจะทำไง
ค่าเบี้ยเลี้ยงคนขับใครจ่าย
ค่าน้ำมันนะแล้วก็จริงๆ
อะไรพวกนี้นะครับไอ้เรื่องไอ้ระบบแผนที่การเกษตรอย่างที่บอกเนี่ยอาจารย์บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ที่พี่ดำพูดเหมือนเรื่องพันธุ์การพัฒนาพันธุ์ข้าวนะฮะพื้นที่นุ่มเนี่ยก็ปรากฏว่าประเทศอื่นเขาพัฒนาพันธุ์ข้าวได้ดีกว่าเรา
ครับ ครับ ผมว่าอันนี้สำคัญมาก
ชาวนาลุ่มเจ้าพระยา จำนวนมากหันไปซื้อพันธุ์ข้าวลักลอบนำเข้า
ลักลอบเอาพันธุ์ข้าวจากเวียดนามมาเพราะว่าให้ผลผลิตมากกว่า
เวียดนามมา มากกว่า แต่ว่าเขาวิจัยพันธุ์ข้าว
ใช่
ได้ดีกว่าเรา นะครับ
นะครับ
พันธุ์ข้าวในประเทศไทยมีกี่พันรู้ไหม
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นพันน่ะ
ผมเคยไปฟังอภิปรายเป็นหมื่นประมาณหมื่นสองหมื่น
ทีนี้ หมื่นกว่ามันคืออะไรคุณลองจำแนกดูที่ไอ้หมื่นกว่าเนี่ยนะมันจะโดนกับคนของประเทศนี้ไหมโดนกับคนภูมิภาคนี้แล้วคุณสามารถเอาหมื่นกว่าเนี่ยแยกแล้วไอ้พันนี้นะสร้างมูลค่าขนาดนี้อันนี้สร้างมาขนาดนี้ให้ผลการในการกินของแต่ละมนุษย์แต่ละคนเนี่ยไม่แต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันอันนี้ชอบแบบนั้นนี่ชอบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่คุณมันโม้อย่างเดียวว่าโอ้ยของผมมีหมื่นกว่าพันแล้วผมถามว่าทำไมมีหมื่นกว่าพันข้าวอ่ะแล้วเป็นหมื่นอ่ะแล้วยังไง
นี่ก็ นะฮะ เรื่องการเกษตรก็ฝากทางนะฮะ
รัฐบาล
รัฐบาลชุดใหม่คือไม่ได้ฝากอ่ะเพราะว่าเขาก็ต้องมาดูนี้อยู่แล้วแต่เพื่อให้ชาวบ้านนะฮะให้คนดูผู้ชมได้
นี่คือหัวใจของ มันดูอยู่แล้ว
คือแสดงว่า TDI ดูแล้วเนี่ยสอบเกือบผ่าน
รู้ได้เข้าใจ ครับ
เนี่ย <laughs> เกือบสอบเกือบผ่าน
ครับ
ครับ
นะฮะ
ก็วันนี้เราก็ฝากให้ เกษตรกรช่วยดูด้วยนะว่าตัวเองจะต้องพัฒนาอย่างไงเข้าไปอยู่ในระบบไหนที่จะช่วย ทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นและรัฐบาลใหม่เองก็ต้องพยายามที่จะต้องมาส่งเสริมให้รัฐบาลให้ประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ย มีไอ้ความเป็นอยู่ดี
ทำจริงๆ
ดีเป็นจริงจริงจังๆนะครับแล้วก็เอาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องหลักเลยเรื่องเกษตรเนี่ยเพราะว่ามันเรื่องของปากท้อง
ครับ ครับ
ของประชาชนส่วนใหญ่ครับวันนี้เราลาครับ